Third Coast style luxurious, yes, so fresh and glorious, so fresh. Don't know if you heard of us. East Coast, West Coast, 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 come on. Coast style luxurious, yes, so fresh and glorious, so fresh. Don't know if you heard of us. East Coast, West Coast, Coast, Coast.
Whenever love seems so weak, come and find my
ใช่ค่ะ ถูกใจแชร์ยังคะ เปิดไปที่หน้า Facebook ตัวเองสิ เอาละเราจะดูรูปโปรไฟล์นะคะนะว่าตัวจริงกับในรูปนี้เหมือนกันหรือเปล่านะคะเปิดเป็นรูปใหญ่ให้พี่ดูหน่อยค่ะนะ พี่จะได้ออกจากที่นี่หรือเปล่า <laughs> นะแกล้งเขาไว้เยอะเอาละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองให้ดูนะ ว่าเหมือนหรือเปล่า เอาละค่ะเนี่ยค่ะนะ เอาทำไมมันไม่โหลดอ่ะอ๋อ คนนี้เหรอ นี่คือตัวจริงนะคะนี่คือตัวสมมุตินะคะอันนี้แฝดผู้พี่ใช่ไหมคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราแจกกันง่ายๆเลยค่ะ50 บาทค่ะนะคะ เชื่อว่าเด็กสมัยนี้ นี่นะคะนี่คือโฉมหน้าน้องเขานะคะ เอาละค่ะเอาละค่ะ นะคะ ประมาณตี 3นะคะจะโหลดเสร็จนะคะ <laughs> นะเอาละค่ะกำลังโหลดนะคะตอนนี้นะคะน้องเขาแต่ว่าตื่นเต้นเหมือนจะหวาดกลัวนะคะว่าน้องเขาจะเป็นผู้ชนะเลิศนะคะ Contest 2014 นะคะแต่น่าเสียดายค่ะน้องเขาเป็นผู้ชายนะคะ ถึงหน้าน้องเขาจะหวานนะคะแต่ว่าวันนี้ความสวยนะคะต้องบอกว่ากินขาดจริงๆค่ะเอาละค่ะเฮ้ยแกเหรอ มันแมนมากเลยนะ เหมือนไหม ใส่แว่นเลย นะมันใช่เหรอทำไมตัวจริงดูดีกว่าในรูปล่ะ อุ้ยแน่นอน ลบทิ้งเลยนะรูปนี้นะใส่แว่นเราสวยแล้วต้องโชว์หน้าอย่าไปใส่แว่นอำพรางนะต้องโชว์หน้าอย่างเดียวเอาละค่ะมอบการเลยนะคะเป็นคูปองรับประทานอาหารนะคะ50 บาทค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ ทรายค่ะ
ฟอร์ดครับ
นินจาครับ
และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราชในกิจกรรม Campus U Park Presenter Contest 2014 ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆที่โรงเรียนเบญจมมหาราชกันว่า ระหว่าง
หนุ่มธรรมดาสุดหล่อ
กับ
ดาราสุดฮอตครับ
เพื่อนๆจะเลือกใครกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
แทนครับ
วันนี้มีคำถามจะถามแทนนิดนึงนะ จะให้เลือกดาราสุดฮอตกับคนธรรมดาสุดสวยเนี่ย แทนจะเลือกใคร
คนธรรมดาสุดสวยครับ
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบคนดังเหรอ
คนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยอาจจะแบบคู่แข่งเยอะครับ ถ้าแบบคนธรรมดาสุดสวยอาจจะน้อยกว่า
กำจัดคู่แข่งกำจัดคู่แข่ง แล้วถ้ามีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิงเนี่ย อยากเข้าปะ
ก็อยากครับ
อ๋อ
รวยดี
ถ้าทางจะรวยดี แล้วอยากทำอะไรอ่ะ
อยากเป็นเบื้องหลังมากกว่าครับ เป็นแบบคนเขียนบทหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
นะไม่แน่นะอนาคตไกล ก็อยากจะให้ฝากประโยคนึงถึงพี่เอสุภาชัยหน่อยค่ะ
อยากได้ความรู้ของพี่เอครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เนเน่ค่ะ
เนเน่ วันนี้เราก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆจะมาถามเนเน่นะว่าให้เลือกระหว่างดาราสุดฮอตกับคนธรรมดาสุดหล่อ เนเน่จะเลือกใคร
ก็คุยไปก่อนนะคนไหนใช่ก็คุยไป
นี่ ไม่มีสเปคตายตัวนะคะ มันอยู่ที่ใจใช่ปะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ใจค่ะ
โอ้โห
แล้วสมมุติถ้ามีโอกาสเข้าวงการบันเทิงอย่างนี้ จะเลือกเข้าไหมครับ
ไม่เข้าดีกว่าค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากเข้า ทำอย่างอื่นมากกว่า
อ๋อ อยากจะทำกิจกรรมเยอะ
สมมติถ้ามีพี่เอมาใช่ไหมฮะอยากฝากอะไรถึงพี่เอไหมครับผม
ฝากตัวก็ได้ค่ะ
ๆ ค่ะฝากน้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมค่ะ
วันนี้มีคำถามเล็กน้อยๆมาฝากโมนะว่า ระหว่างดาราสุดฮอตกับคนธรรมดาสุดหล่อโมจะเลือกใคร
เลือกคนธรรมดาดีกว่า
เอ้าทำไมเลือกคนธรรมดา
ดาราก็คนแย่งเยอะ
คู่แข่งเยอะ
สมมติถ้ามีโอกาสเข้าวงการบันเทิงเนี่ยจะตอบสนองโอกาสนี้ไหมครับ
ก็อยากลองดู
ฝากอะไรถึงพี่เอสุภาชัยไหมครับประโยคเด็ดๆไปเลยอ่ะ
เออ ไม่รู้จะเอาอะไร
โอเคค่ะไม่เป็นไร งั้นขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อติวเตอร์ครับ
ระหว่างคนธรรมดาสุดสวยกับดาราสุดฮอตเนี่ยติวเตอร์จะเลือกใคร
ก็คนธรรมดาสุดสวยครับ
ไม่ชอบดาราเหรอ
ก็ชอบอยู่นะครับแต่เหมือนว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับ
โอเคโอเค แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากเข้าวงการบันเทิงไหม
ก็อยากนะครับ อยากเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ย อยากมีสังคมบ้าง
เจอสังคมใหม่ๆเนาะหนึ่งประโยคเด็ดถึงพี่เอสุภาชัยหน่อยค่ะ
เด็ดสุดๆครับ
ขอบคุณติวเตอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
วานเซียนค่ะ
วันเซียน วันนี้มีคำถามเล็กน้อยๆมาถามวานเซียนว่า ระหว่างดาราสุดฮอตกับคนธรรมดาสุดหล่อวานเซียนจะเลือกใคร
จริงๆก็อยากได้ดาราสุดฮอตแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็น่าจะเป็นคนธรรมดาสุดหล่อบ้าง
ทำไมถึงเลือกคนธรรมดาล่ะ
มันมีโอกาสมากกว่า
อ๋อ มีโอกาสมากกว่าแบบเข้าถึงง่ายกว่าใช่ไหม
แล้วถ้าสมมติว่าพี่ว่านเนี่ยมีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิงอยากเข้าไหม
คิดว่าไม่อ่ะแบบ ไม่เป็นคนไม่กล้าแสดงออกอะไร
อีทำไมอ่ะ <laughs> โอเคแล้วให้ฝากหนึ่งประโยคเด็ดให้พี่เอสุภาชัยอยากฝากว่าอะไร
ก็ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปก็ฝากด้วยฝากด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมะปรางค่ะ
ระหว่างหนุ่มธรรมดาสุดหล่อนั่นเองฮะกับดาราสุดฮอตจะเลือกคบใครฮะ
หนุ่มธรรมดาสุดหล่อค่ะ
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีเวลาให้มากกว่าค่ะ
อ๋อดาราแบบคิวเต็มอะไรอย่างนี้ สมมติถ้ามีโอกาสจะเข้าวงการบันเทิงอย่างเงี้ยจะสนใจไหมครับ
ก็สนใจค่ะ
แล้วอยากทำแบบตำแหน่งไหนเบื้องหน้าเบื้องหลังนักแสดง
เป็นแบบพิธีกรนะคะ
อ๋อพิธีกร MC อย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วมีอะไรอยากไปฝากแบบเป็นประโยชน์เด็ดๆให้พี่เอสุภาชัยไหมฮะ
พี่เลิศอ่ะ
นี่เอ้ขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ้งนิกค่ะ
นุ้งนิก ระหว่างดาราสุดฮอตกับหนุ่มธรรมดาสุดหล่อจะเลือกใคร
เลือกคนธรรมดาสุดหล่อค่ะ
ทำไมเลือกคนธรรมดา
ก็ดาราวุ่นวาย
อ๋อแบบทำงานอย่างนี้ด้วยใช่ไหมแล้วจะถามว่าถ้ามีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิงเนี่ยอยากเข้าปะ
ไม่ค่ะ
เอาไม่ชอบทำงานแบบการแสดงหรือหรอ
ก็สนใจนิดนึงแต่ว่าไม่อยากเข้า
สนใจแต่ไม่อยากเข้ายังไม่พร้อมอย่างเงี้ยคนเราพัฒนากันได้เนาะให้ฝากประโยคเด็ดประโยคนึงถึงพี่เอสุภาชัยเนี่ยค่ะ
ก็รักณเดชน์ค่ะ
รักณเดชน์ฝากตัวด้วยนะคะ งานขอบคุณ
สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างฮะ
ชื่อนุ่นค่ะชื่อดาวค่ะ
ถ้าสมมติให้เลือกระหว่างคนธรรมดาสุดหล่อกับดาราสุดฮอตพี่นุ่นกับพี่ดาวอยากเลือกอะไรฮะ
ทั้งสองได้ไหมคะ
ทั้งสองเหรอทำไม่ได้ต้องเลือกเอา
ผู้ชายธรรมดาดีกว่า
ทำไมถึงเลือกผู้ชายธรรมดา
ก็หล่อปะ
หล่อนะฮะแล้วพี่ดาวล่ะ
เอาผู้ชายสุดหล่อค่ะ
ทำไมครับ
หล่อ
โอเคคำตอบดีนะคะหล่อสมมติว่าให้เลือกเข้าวงการบันเทิงอยากเข้าไหมฮะ
ไม่เข้าค่ะ
ทำไมฮะ
ไม่รู้ไม่เข้า
ไม่เข้า
ชอบธรรมดาค่ะธรรมดา
แล้วถ้าให้เข้าวงการบันเทิงพี่ดาวจะเข้าไหมครับ
ไม่ค่ะ
ทำไมครับ
ไม่กล้าค่ะอายแบบไม่ชอบแบบนี้
อ๋อโอเคแล้วงั้นสุดท้ายนี้อยากให้ฝากหนึ่งประโยคเด็ดให้พี่เอสุภาชัยอยากฝากว่าอะไรฮะพี่เอ
เอาดังก่อนนะเอาดัง หนูชอบพี่ค่ะก็ได้
โอเค แล้วพี่ดาวล่ะ
หนูชอบพี่เขาเฉย
โอเคนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ไมมินค่ะ
มามินนะฮะระหว่างคนธรรมดาสุดหล่อกับดาราสุดฮอตจะเลือกคบใครครับ
คนธรรมดาสุดหล่อ
ทำไมฮะไม่ชอบดาราเหรอครับ
ดาราถ้าเผื่อคบไปแล้วใช่ป่ะมันก็ต้องแบบเวลาไปไหนมาไหนมันก็ต้องแบบหลบซ่อนๆอะไรแบบ
อยากคบแบบเปิดเผยว่างั้นแล้วสมมติถ้ามีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิงเนี่ยจะเข้าไหมฮะ
เข้า
ทำงานแบบไหนฮะ
ดารา
ดาราด้วยนะแหมคนมีความสามารถก็อย่างนี้ให้ฝากหนึ่งประโยคเด็ดเลยให้พี่เอสุภาชัยครับ
หนูสวยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสปอร์ตครับ
ก็วันนี้มีคำถามเล็กๆน้อยๆมาถามก็คือดาราชายสุดฮอตกับผู้ชายธรรมดาสุดหล่อจะเลือกใครครับ
ผู้ชายธรรมดาสุดหล่อครับ
ทำไมอะฮะดาราเลี้ยงได้ไม่ใช่เหรอฮะ
มันต้องแบบเหมือนประมาณว่าเราต้องหลบๆซ่อนๆอ่ะแบบเขาไม่มีเวลาให้เราอะไรนี่จ้าไป ประมาณนี้แหละ
อ๋ออยากได้แบบคบแบบเปิดเผยเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
สมมติถ้ามีโอกาสจะเข้าวงการบันเทิงเนี่ยอยากลองดูไหมฮะ
ไม่เอาครับไม่ชอบ
ทำไมอะฮะ
ไม่รู้รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำแบบเราต้องอยู่ในกรอบที่เขาตั้งให้อะไร
อ๋อนะก็อยากฝากอะไรถึงพี่เอไหมครับประโยคเด็ดๆสักหนึ่งประโยค
อยากกินเหล้า
ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนี้ค่ะ
ดาราสุดฮอตนะฮะกับคนธรรมดาสุดหล่อจะเลือกใครครับถ้าเลือกคบได้
ธรรมดาสุดหล่อค่ะ
ทำไมอะฮะไม่ชอบดาราเหรอ
ไม่ค่ะกลัวมีคนมาแย่ง
อยากได้แบบมั่นคงมีฐานะอะไรอย่างนี้อยากถามว่าถ้ามีโอกาสเข้าวงการบันเทิงอย่างเงี้ยอยากลองดูไหมฮะ
อยาก
อยากอยู่แบบตำแหน่งไหนครับผม
พิธีกรค่ะ
พิธีกรนะฮะไม่ว่ามีอะไรอยากฝากถึงพี่เอไหมฮะสักหนึ่งประโยคเด็ดๆไปเลย
ขอสักคนได้ไหมพี่เอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อแนนค่ะ
น้องแนนนะถ้าสมมติให้เลือกระหว่างดาราสุดฮอตกับคนธรรมดาสุดหล่อเนี่ยน้องแนนอยากเลือกอะไร
เอาเป็นคนธรรมดาสุดหล่อดีกว่า
ทำไมถึงเลือกคนธรรมดาสุดหล่อ
หนูไม่ชอบแบบว่าเดี๋ยวแบบแย่งกับใครอะไรอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวคู่แข่งเยอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติให้เข้าวงการบันเทิงน้องแนนอยากเข้า
ก็ได้นะคะได้หมดค่ะ
ถ้าเข้าอยากเป็นยังไงแบบนางแบบเป็นดาราเป็นพิธีกรนักร้อง
ขอเป็นพิธีกรดีกว่า
พิธีกรแต่ว่าพูดเก่ง
ใช่ค่ะ
แล้วสมมติพี่ให้ฝากหนึ่งประโยคให้พี่เอสุภาชัยแนนอยากฝากว่าอะไร
ค่ะชอบณเดชน์มากค่ะ
โอเคฮะขอบคุณครับ
ก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีกิจกรรม U Park Presenter Contest 2014 ก็อยากจะขอเชิญเพื่อนๆน้องๆมาสมัครกันเยอะๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะหาประสบการณ์ใหม่ๆถือว่าโอกาสนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนเลยค่ะ ค่ะ
พิธีกรนะคะ Teen Culture จากเบ็ญจะมะมหาราชคือใครคะยากมากเลยอะคือใครเขาคือ ใครนะคะเขาคือใคร เอาละค่ะ คะอะไรนะคะ
คนไหนอะคนไหน
คนนี้
ใช่ค่ะ
น้องชายคนนี้นั่นเองค่ะแจกกันง่ายๆเลยนะคะ
แจกกันง่ายๆอย่างนี้เลย Teen Culture จากเบญจมาปีที่แล้วคือใครคะ
พิธีกรนะคะ Teen Culture เบญจมาปีที่แล้วคือใครคะตอบได้ไหมเอ่ยเอาละค่ะ
ตอนนี้รู้สึกจะ เพิ่งผ่านการประกวด AF
ผ่านการประกวด AF ด้วยค่ะใครเอ่ยใครเอ่ย
ใครค่ะมาแล้ว อีกคนนึงได้นะ มาเลยค่ะมาเลย
คือใครคะสำหรับนะคะเป็นพิธีกร Teen Culture ปีที่แล้วคือใครเอ่ย
พี่เว พี่เว พี่เวถูกไหมคะ
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวให้พี่ชายสาวสวยของเรามอบให้เลยนะคะ โอเคค่ะนะคะแหมคำถามพี่ชายขึ้นมานี่แบบว่าน้องแบบ เฮ้ยเฮ้ย นะเพราะของรางวัลของเราต้องบอกว่าเป็นของรางวัล สำหรับของรางวัลที่เรานำแจกนี้ไม่ขายนะคะเพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษนะคะหาซื้อไม่ได้แล้วเราแจกฟรีนั่นเองนะโอเคค่ะแล้วก็ขอฝากขอย้ำกันเลยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับยูพาร์คของเรานะคะอย่าลืมค่ะวันนี้มาสมัครกันเยอะๆนะคะเรารับสมัครถึงวันที่ 21 ตุลาคมนี้เท่านั้นกับงาน
U-Park Presenter Contest 2014 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงแบบง่ายๆค่ะแล้วก็ได้พบเจอนะคะกับนักปั้นมือหนึ่งเลยกับคุณเอสุภชัยนั้นก็สามารถจะเจอกับเราได้เลยซึ่งงานของเราจะทำการคัดเลือกนะคะน้องชายวันที่ 23 ตุลาคมและ 29 เป็นวันประกวดจริงนั่นเองค่ะวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับการประชาสัมพันธ์แล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ